นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเป็นคู่พิเศษนะฮะอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดผ่านเฟซ เพจกับ Facebook นะฮะในช่วงโควิดนะครับมาดูน้องก๊อฟนะครับจาก ดินแดงนะฮะ นะครับเดี๋ยวแปลข้ามฟรีกับเสี่ยโหน่งนะครับ โอ้โห นะครับ สกอร์นะครับช่วงต้นเกมนะครับท่านไหนที่เข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับสำหรับคู่นี้ฮะ โอ้หน้าซ้ายนะฮะเสี่ยโหน่งเสิร์ฟ กินเลยครับ3-2ครับหน้าซ้ายอีกแล้วครับโอ้ลูกนี้ออกครับ โอ้โหนะครับได้แต้มนะครับ3 เท่าครับ เสี่ยโหน่งหลงนะฮะลูกนี้ฮะ3 เท่าครับตีเสมอแล้วครับ เก่งเก่งเก่ง เก่ง เวทนี่เนาะ ยกขึ้นมา3 เท่าครับ4-3นะครับขึ้นนำอีกแล้วนะครับ4-3นะครับสกอร์เสี่ยโหน่งขึ้นนำน้องก๊อฟยังตื่นสนามอยู่เลยครับนะครับ4-3ครับ หน้า ขวา ยกเอาไปแล้วครับ5-3ครับ ก๊อฟ อาจจะไม่ ก๊อฟขนาดว่าเจ้าอยู่ฟังนี่เนี่ยก๊อฟ ไม่ได้ซีเรียสเลยเขาไม่เททำไง คุณก็เอาลิฟต์ยกไง นะครับไปแล้วครับนะฮะสำหรับ น้องก๊อฟนะฮะ6-3พี่น้อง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  อาจีลอยหนึ่งเด้อ ไม่ใช่เอา สองฝั่งนี่ไม่ได้ยังไงนี่ เอา6-3นะฮะ ไปแล้วครับ ยกขึ้นมา7-3นะครับ7-3นะครับ สกอร์ครับ7-3ครับ โยกขึ้นมา3-7นะครับ นะครับตอนนี้สกอร์เจ้ากอล์ฟตื่นสนามนะครับผมมองว่าเวทนี้เจ้ากอล์ฟก็น่าจะเบียดนะครับ3-7นะครับ ยกขึ้นมา อยู่นะเสี่ยโหน่งชินสนามเล่นง่ายฮะ7-3ครับ ง่ายไปครับ โดนเกี่ยวหมดเลยครับ โอ้ไม่ข้ามนะฮะ นะครับตอนนี้สกอร์นะครับ 7-3นะครับ3-7นะครับเกม12ไม่มีเดียว กอล์ฟนี้ผมมองว่าเล่นข้างนอกนี้ดีกว่าเสี่ยโหน่งนะ มาสนามนี้ครับเล่นไม่เป็นเลยครับ7-3ครับ8-3ครับ ก็8-3ครับ ตื่นสนามนะครับเจ้ากอล์ฟนะฮะ มองเวทข้างนอกนี่ดูดีกว่าเสี่ยโหน่งนะฮะเดียวกับปีศาจนี่แพ้ ปีศาจ7-12นะฮะนะครับถ้าตาม ล่าสุดนะผลงานนะฮะแต่ผมมองว่าเสี่ยโหน่งกับปีศาจนี่ก็ประมาณนี้แหละครับมองมาว่าสูสีกับเจ้ากอล์ฟนะครับ แต่ในสนามใหญ่นี่เจ้ากอล์ฟนี้ไม่มีรายการเตะนานๆจะได้เจอนะฮะ นี่ครับ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา โอ้โห4-8นะครับ ซ้อมมาก ได้ครับนะครับ เดี๋ยวสิบอกให้ สีแก้เลยแมนมาโอเคเดี๋ยวประกาศให้ นะครับพี่ครับพี่ครับ
หาเหรียญให้นู่นเตะหน่อย
พี่ครับพี่ครับฟังหน่อยสปอนเซอร์เขาบอกว่า ถ้าแพ้เขาขอแก้เลยได้ไหม
ได้
โอเคครับได้ครับน้อง ไปแล้วครับ
พอแก่เลยนะเอาชนะไปเลย
อันไหนนะพี่น้องเขาขอแก่นะ72น่ะเขาแก่อยู่ นะครับตอนนี้สกอร์ ไม่ข้ามนะครับ
ไปเถอะเกมไปเลย
นะครับ หน้าซ้ายนะครับ ครับลากขึ้นมา โอ้หล่นนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเจ้ากอล์ฟนะครับเล่นไม่ เดียวก็ปีศาจ ข้างนอกนะ มานี่ ครับก็5-8นะครับหน้าซ้ายครับ โอ้โหเสี่ยโหน่งรับทันหมดเลยฮะ เสี่ยโหน่งเนี่ยเคยรับลูกเสิร์ฟ3 มิติมาเจอเวทนี่กินสบายเลยเนี่ย นะครับตอนนี้ครับสกอร์ครับ8-6ครับ เอาจอ เดียวกับปีศาจอยู่ข้างนอก แต่มานี่ 6-8ครับนี่ครับเนี่ยเรียกว่าตื่นสนามครับเอาจังหวะนี้ครับลูกเสิร์ฟครับ7-8ครับ มาแล้วครับ7-8ครับ8-8นะครับ8-8นะครับเริ่มมาตีเสมอแล้วครับ8-8ครับ เป็นเหลี่ยมซ้อมนะครับ โอ้โหมาแล้วครับ อ่ะนะครับสกอร์นะครับ9-8ครับ พี่ น้องไล่ใส่ นะครับตัวนี้สกอร์ครับ8-9ครับ เอา9-9ครับ จอเปิดกล้องเลย นะครับตอนนี้สกอร์ ขอเปิดกล้องนะฮะนะครับ9-9ครับ
อันนั้นได้พี่โน ไอ้ข้างที่มันถนัดมันยิ่ง ไอ้เหลือเสือข้างซ้ายมันเลยแตกยาวเลย แต่เหลือได้6แต้มแต่ว่ามันขอแก้มันเพิ่มราคาอยู่เรื่อยผมก็งงกับมัน ไอ้เหลือตื่นเฉยๆแต่ว่าไอ้เหลือก็กินมันทุกเซต ก็แบบเดียวกับเหลี่ยม
ครับตัวนี้ก็9-9ครับ
เฮียเล็กแก นี่ไงปลานี่ไงปลาเตี้ยนี่
วิชัยกาแดง
ปลา
แต่แกไม่ค่อยอ่อนหรอก
ไม่ใช่ปลา ไม่ใช่ปลาต้อย
อ๋อป๋าต้อยมีอยู่แกชื่อนินจาเฟซแกนินจา
ลูกนี้ออกครับ กาย challenge นี่เป็นของฝั่งผู้มาเยือนนะฮะ นะครับ
นี่แหละพี่น้อง บางหน่วยก็ยึกยักตัดหัวปัดเลยเบียดไม่ได้ยังหลอกไม่ยังจะไปว่า เดี๋ยวว่าคนอันนี้แต่ก่อนคนตื่นสนามกาคือตื่นอยู่แล้ว บ่มีหัวเลย เอายังไงเขาบอสนี่พี่น้องฟังนะ คนมันบ่เคยเจอกันจริงๆเขาก็ลงเจ้ากัน
นะครับ challenge เป็นของเสี่ยโหน่งนะครับ9-9ครับ เอานะฮะ เห็นไหมครับ10-9
เจ้าบอลเสีย เจ้าบอลเสียโน นั่นแล้ว
ไปดูกันเป็นร้อยคนไอ้เหี้ยคนหนึ่งบอกว่าดีคนหนึ่งบอกว่าหลอกไอ้เหี้ย
10-9นะเจ้ากอล์ฟแตกนะครับโอ้โหข้างถนัดเลยนะครับ โอ้โห ลูกเสิร์ฟนะครับ
ไม่ต้องไปดูกับผมเลย เดี๋ยวแกมาพี่ยาวยาวยาว
โอ้ออก
เสียน้อง แล้วว่าพี่ เจ้าแท่งใส่ถือแล้ว วันน่าดึงอะทำท่าดึงกางเกงโอ้ย
นะครับ9-10ครับ
นี่นะนี่นะ
นะครับสกอร์นะครับ10-9ครับ
เวลาเฮ็ดอะก็ต้องให้ผู้ใดเป็นมึงเลย เลือกใส่กล้องแล้ว
นะครับ10-9ครับเสี่ยโหน่งได้เสิร์ฟนะฮะ
เห็นบ้านอะไรเสียน้องซ้ายเลยแตกเลยซ้ายแตกเงาเลย ซ้ายแตก ทางถนัดมันยังแตกไง
มีครับมี
เดี๋ยว กูต่อไป ทีมงานพวกเข้าเองนี่แล้วแต่ว่าขั้นเกิดเข้าแกนเข้าแกน
11-9ครับเม็ดเดียวเกมครับ เนี่ยลากขึ้นมาห่างเน็ตครับ โอ้9-11นะครับ เจ้าก๊อฟนะตามเวทนี้เจ้าก๊อฟเป็นต่อนะฮะ มาสนามนี้อาจจะยังไม่ชินนะครับอาจจะมีแก้ด้วยนะฮะเจ้าก๊อฟบอกนะฮะแพ้นี่ไม่ยอมนะฮะเจ้าก๊อฟนะฮะ ออกนะครับ
ยืนซ้ำอีกแล้วแข้งซ้าย
11-9ครับ นะครับตัวนี้9-11ครับ โอ้โหเสี่ยโหน่งนะฮะรับได้เฉยนะเอา10-11นะฮะ10-11ครับ โอ้น้องก๊อฟเริ่มไล่มานะครับ โอ้โหไม่กล้าเสิร์ฟนะฮะเจ้าก๊อฟนะครับ
ไม่ใส่
เม็ดเดียวเกมครับ11-10ครับ มานะครับ ขึ้นมาล้นนะครับฟาว โอ้โหเสี่ยโหน่งชนะนะครับ